สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาขอนำเสนอเกี่ยวกับการทำดัชนีท้ายเล่มหนังสือหรือตำราของเรานะคะ ซึ่งดัชนีนี้เป็นส่วนที่สำคัญและก็จำเป็นต้องมีอยู่ในตำราและก็หนังสือของเรานะคะ ดัชนีก็เป็นคำที่เราใช้ในการสืบค้นว่าในหนังสือหรือตำราเรานั้นมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับอะไรมั่งนะคะเพราะนั้นมันก็จะอยู่ที่ท้ายเล่มของเรา ทีนี้ ในการทำถ้าเราไปค้นหาเองมันก็จะถ้าเราไปค่อยๆเลือกเองก็จะเป็นเรื่องยากนะคะฉะนั้นเราจะใช้โปรแกรม Word ในการที่จะช่วยในการทำดัชนีตัวนี้ให้กับเรานะคะทำยังไงนะคะก็เราไปที่ หลังจากที่เราเตรียมเล่มของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมเนื้อหาของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเริ่มทำดัชนีก็ให้เราเปิด เอกสาร Word ขึ้นมาเนาะแล้วเราไปที่ตรงนี้ค่ะหัวข้อคำว่า reference นะคะ คลิกเข้าไปนะคะอ่า หัวข้อ reference ก็จะเกี่ยวกับการทำอ้างอิงทั้งหมดของเรานะคะ index ก็เป็นอาการอ้างอิงอย่างหนึ่งนะคะอ่าเรามาดูนะคะ ก็เราก็ต้องมาทำการเลือกคำที่จะเอาไปเป็นดัชนีนะคะเป็นคำสืบค้นของเรานะคะอย่างเช่นในที่นี้เราเลือกคำว่าคอนกรีตพรุนนะคะอ่าเราก็จะทำเป็น index นะคะมันพอเราทำเสร็จมันก็จะขึ้นไฮไลท์ตัวนี้ขึ้นมานะคะ เอ็กซ์ อี คอนกรีตพรุนเนี่ยนะคะอันนี้คือมันกลายเป็น index เรียบร้อยแล้ว ส่วนวิธีการทำนั้นจะทำยังไงนะคะอ่าตรงนี้ทำไปแล้วเดี๋ยวจะขอลบออกก่อนนะคะเราก็แค่ไฮไลท์แล้วก็กด delete นะคะ อ่ามันก็จะหายไปนะคะทีนี้เราอยากจะเพิ่มมันกลับเข้ามาแล้วก็ไฮไลท์ที่คำว่าคอนกรีตพรุนนะคะแล้วเราก็ไปกด mark entry นะคะตรงนี้นะคะอ่าเสร็จแล้วคำว่าคอนกรีตพรุนก็จะขึ้นมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็กด mark นะคะสัญลักษณ์นั้นก็จะกลับมาเห็นไหมคะ เอ็กซ์ อี คอนกรีตพรุนทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะทั้งเล่มนะคะทำจนครบทั้งเล่มของเรานะคะ ทำคำที่เราทำมันก็จะขึ้นเห็นไหมคะขึ้นคำว่า เอ็กซ์ อี แล้วก็คำนั้นนะคะไปเรื่อยๆจนกระทั่งเสร็จสิ้นนะคะที่ท้ายเล่มนะคะพอเราเสร็จสิ้นที่ท้ายเล่มแล้วนะคะตอนตอนนี้ดัชนีตัวนี้ยังจะไม่ปรากฏนะคะมันจะยังไม่มีนะคะอ่าเราก็ต้องทำการ insert ดัชนีโดยการที่เราคลิกเข้าไปที่ไอคอนนี้นะคะ insert index นะคะ อ่า พอ insert ปุ๊บจะขึ้นหน้าต่างนี้ออกมานะคะให้เราเลือกรูปแบบว่าเราจะเอาแบบไหนนะคะ สมมุติรูปแบบก็จะมีหลายรูปแบบนะคะว่าเราจะแบบไหนนะสมมุติเราใช้รูปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็กด โอเคนะคะ เครื่องก็จะทำการ insert ให้เราเลยนะคะเลขหน้าอะไรก็จะมานะคะตามที่คำที่เราเลือกไว้ทั้งหมดนะคะมันก็จะมานะคะอันนี้ทำแค่บทเดียวถ้าทำทั้งเล่มมันก็จะเยอะกว่านี้นะคะอ่าก็จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะถ้าเราเปลี่ยนเลขหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ไปอัปเดตนะคะอัปเดตตรงนี้ตรงนี้เลขตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปเลยตามที่เราอัปเดตหน้าไปนะคะอ่าโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ให้ความสนใจสวัสดีค่ะ